วันนี้ลุงสาธุเกือบโดนงูฉกครับ เข้ามาซักผ้าในห้องน้ำซักผ้ากำลังจะล้างผ้าเหลือไปเห็นมันอยู่ที่ประตู ดูสิว่ามันคืองูอะไร อ้าว นี่ฮะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มันคืองูอหย่างเนี่ยอยู่ที่ประตูเลยนะเนี่ยดีมันไม่ไปอยู่ตรงนี้ อืม อันตรายมากๆเลย เฮ้ยหวาดเสียว เราจะรอให้เขาหนีไปเองหรือว่าเราจะ ไล่เขาดีหนอ เดี๋ยวไปดูอีกรอบสิ ไปหรือยัง เฮ้ยยังอยู่ เฮ้ย เขายังอยู่ นี่ งูอะไรเนี่ย ลุงสาธุจะไล่เขาดีกว่าเนาะ ลุงสาธุขอไล่แล้วกันเนาะ วิรูปักเคหิเมเมตังเมตัง วิรูวิรูปักเข เนี่ยเป็นตระกูลของท้าววิรูปักเขนะครับ โอเค ไปเถอะไปเถอะนะไม่ไม่ใช่เรื่องของที่อยู่ของเราเลยตรงเนี้ย ไปไปไป ไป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  ไปไปไป เราไม่ได้เราต้องไม่ต้องมาอยู่ร่วมกันนะ ต่างคนต่างอยู่นะ ไปไปไป ไปไปไป ต่างคนต่างอยู่ อย่ามาอยู่ใกล้กัน ไปไปออกไปทางช่องเล็กๆนั่นแหละไป ไปไปไป ให้ออกไปแล้วจะเข้ามาอีก ไป ไปไปไป ไปไป ไปไป ไปไปเนี่ยอย่าไปโผล่หัวเข้ามาอีกไป โอ้ท้องมันแดงๆว่ะ มันงูอะไรหนอ ไปไปไป ไปไปไป มีจะเข้ามาอีก ไปไปไป เออไปไป ยิ่งวัน ไปไปไป ไปไปไป ไป ไปไปไป อืมงูอะไรนะเนี่ยเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องงู ไปไปโชคดีนะ เอออุ้ยกระโดดไปเลย ไปไปไป ไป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  ไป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 ให้ไกลไปให้ไกล เปลี่ยนแนบไปแล้ว ไงยังหวาดเสียวไม่หายเลย ต่อไปลุงสาธุก็ต้องรอบคอบมากขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่า มันอาจจะมาอยู่ในบริเวณแถวๆนี้ก็ได้นะครับ ลุงสาธุคิดว่า ไอ้ มัน มันไม่รกนะฮะไม่ไม่น่าจะมีงู แต่ที่ไหนได้มันมาอยู่แบบนี้ด้วย โอเค ซักผ้าต่อแล้วครับ ลุงลุงสาธุซักผ้าไปก็ระแวงไป <laughs> ไอหัวขาวๆนะตรงจะมีขาวๆพาดมาหน่อยหนึ่งหัวมันนะ เออแต่ว่า
เออ
แต่ตัวมันสีดำ
ตัวสีดำ
เออเดี๋ยวให้ดูในคลิปเดี๋ยวให้ดู โอเคคลิปสั้นๆแค่นี้แหละ
<laughs>
<laughs>